สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายวัลย์จะพามาเข้าป่าค่ะ ป่าก็อยู่ข้างๆนานี่แหละค่ะ ป่าอยู่ที่แถวนานี่แหละค่ะ วันนี้จะพามาเก็บเห็ดผึ้งชาดนะคะ เห็ดผึ้งชาดขมๆนะคะ วันนี้เห็ดออกนะคะ ก็เลยจะพามาเก็บเห็ดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูเป็นบางส่วนค่ะ เพราะว่าก็มีคนก็มาเก็บด้วยนะคะ เห็ดผึ้งชาดแต่ละดอก ดอกกำลังออกนะคะ ดอกใหญ่บ้างเล็กบ้างกำลังออกครับ บางอันก็ดอกใหญ่ค่ะ อันนี้ออกมาเป็นคู่เลยสวยงามค่ะ นี่อันเล็ก อันใหญ่ก็มีค่ะ นี่ก็กำลังออก ถ้าเลยอีกวันนี้ก็อาจจะแก่ค่ะ ถ้าฝนตกถูกนี่ก็จะเปื่อยไปเลยค่ะ นี่กำลังออกเลยนะคะ พามาเก็บเห็ดผึ้งค่ะ ถ่ายให้ดูในการที่เราเก็บค่ะ นี่นะคะ นี่เห็ดที่เราได้มาเต็มเลยค่ะ วันนี้เห็ดผึ้งชาดค่ะ เห็ดผึ้งชาด หรือเห็ดผึ้งชาด บ้านอีสานที่เขาเอิ้นนะคะ ดอกใหญ่ๆค่ะ ถ้าอย่างนี้แกงอร่อยเลยค่ะ ดอกใหญ่ยังไม่บาน บางอันก็เริ่มบานแล้ว พอดียังไม่ถูกฝน ถ้าถูกฝนนี่จะยิ่งเปื่อยเละเร็วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้แค่นี้ เอามาแกงกันนะคะ คนไหนที่จะแกงมาเอาไปแกงได้เลยค่ะ แกงอร่อยอร่อยเห็ดขมนะคะ เห็ดขมผึ้งชาดค่ะ ทั้งดอกเล็กดอกใหญ่ค่ะ สวยงาม ยังไม่เอาขาตัดขาอะไรออกเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆ ออกห่างๆ ออกห่างๆกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ